สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการปิดแก้คำผิดในตัว iPhone กันค่ะทุกคนบางทีเนี่ยเราใช้ iPhone อยู่นะคะแล้วเราเนี่ยก็พิมพ์คำไปหาเพื่อนค่ะบางทีเนี่ยเราพิมพ์ถูกแล้วนะแต่ว่าตัว iPhone นะคะบางทีเขาจับคำแล้วก็คิดว่าเราเนี่ยมีการพิมพ์คำนั้นผิดค่ะก็เลยมีการแก้คำนะคะให้เราแบบอัตโนมัตินะคะทุกคนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษบางทีเนี่ยเรากำลังพิมพ์พิมพ์อยู่แล้วเขาแก้ให้เราอัตโนมัตินะคะมันเกิดกลายเป็นว่าประโยคนั้นเนี่ยรูปแบบคำเนี่ยมันผิดนะคะทุกคนทำให้เราเนี่ยบางทีอาจจะเกิดความรำคาญนะคะหรือว่าเฮ้ยฉันต้องคอยมานั่งลบคอยนั่งแก้ตลอดเลยนะคะก็ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะพลอยขอเริ่มต้นด้วยการทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันก่อนเนาะอ่ะสมมตินะคะว่าเราพิมพ์มานะคะทุกคนนะอ่ะเขาก็จะมีนะคะเสนอคำอย่างอันนี้นะคะพลอยพิมพ์ว่าสวัสดีวันจันทร์ใช่ไหมคะอาจจะไม่มีตัวการันเนี่ยเขาก็อาจจะเสนอว่าเออวันจันทร์ที่ถูกต้องนะคะจะต้องเขียนแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนนะอันนี้เราก็สามารถแก้ได้แล้วก็ส่งใช่ไหมคะแบบนี้เนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยคือเวลาที่เราพิมพ์เป็นประโยคยาวๆอะค่ะตัว iPhone บางทีเขาก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเราต้องการสื่อความหมายอันนี้นะคะซึ่งเราเนี่ยพิมพ์ถูกแล้วแต่ตัว iPhone เนี่ยอาจจะแบบว่ารีคำมาให้ทำให้ประโยคนั้นเนี่ยรูปแบบคำมันผิดนะคะเวลาเราส่งคำไปแบบผิดๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีเนาะซึ่งวิธีนะคะที่เราสามารถปิดตัวแก้ไขคำผิดตัวนี้ได้ค่ะก็ให้เรานะคะกดไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงไปเลยนะคะหาคำว่าทั่วไปค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะกดเข้าไปในทั่วไปแล้วนะคะก็ให้เราเลื่อนลงมาค่ะจะมีคำว่าแป้นพิมพ์กดเข้าไปได้เลย แล้วทีนี้นะคะเขาเนี่ยก็จะมีอยู่นะคะเป็นตัวแก้ไขคำผิดอัตโนมัตินะคะกับการคาดเดาข้อความค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยให้เราเนี่ยปิดตัวสีเขียวๆไปได้เลยนะคะก็คือกดนะคะกดปิดไปได้เลยหลังจากที่เรากดปิดอันนี้ไปแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยกดปิดการคาดเดาข้อความด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย iPhone เขาอาจจะคาดเดาแบบคลาดเคลื่อนนะคะทุกคนก็ให้เราปิดได้เลยพอเรานะคะทำการปิดเรียบร้อยแล้วนะคะอาอาจจะกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าจากตอนแรกที่มันมีแถบนะคะอย่างเช่นพลอยพิมพ์ว่าสวัสดีนะคะตัวแถบตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยคที่เราพิมพ์เลยนะคะทาง iPhone เขาก็จะไม่มีการมาคาดเดาคำผิดนะคะหรือว่าแก้ไขคำผิดให้เราแล้วนะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางโซเชียลให้เพื่อนๆติดตามกันแบบครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยในชื่อว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย